สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องLuiNeeกินแซ่บในต่างแดนมื้อนี้ได้ดึงหนึ่งหัวปลาหัวปลาบึกมาสู่พี่น้องครับผม หัวยางไงนะครับ เด้อพาครึ่งครับผมเอามากินครึ่งนึงก่อน เอ้ยครับ ครั้งแรกครับครั้งแรกหนึ่งหัวปลา กับแก้วครับแก้วพริกป่น พันกับเพิ่มไม่แต่แต่งพี่น้องกินง่ายอยู่ง่ายที่เราครับผมมามา ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวเหมือนเดิมเลยจ้ะ หามาไว้เสร็จน้ำก่อน ข้าวเหนียวกับเหนียวคือเก่า เหนียวอีหลี เอ้ย อืมดูครับเนื้อ นะ ตับพร้อม ตับป่า อืม โอ้โห เดี๋ยวครับ หนึ่งใช้ไอ้ ไอ้มะกรูด หนึ่งแบบเปล่าพี่น้อง ไม่ได้หนึ่งใส่ผักยังครับ หนึ่งจุแก้วสมไม่ใช่ ไม่ยังเตี้ย ไปลงตลาดแล้วก็มีผักหนึ่งใส่ มันจะแตงมันกลับ อืม ดอกอัน แก้วก็แซ่บ ปลาก็แซ่บ มันจะให้เป็นนิ้นน้ำพร้อมไม่เอาเลย ว่าปลานิ้นหนึ่ง มื้อนี้เบามานะครับเด้อ ว่าเบามากับมาหน่อยนึง ปลาบึก แม่นมาหึ โคตรครับ ตัวอย่างใหญ่อีกทีเลย นะครับ ใหญ่อีหลีพี่น้อง ไปจุแก้วเลย ว่ามันหัวหมูหน่อย ไงฮะ เนื้อขาวจุนพูนครับ กระดูก เหงือกมันครับ เหงือก เหงือกปลาบ่ เจ้าเอิ้น จักเอิ้นถือหรือเอิ้นผิดพี่น้องเลย เข้ากันแล้ว กินยังมันหนึ่ง เล่ม แคะครับ แคะหัวปลา มาครับมา จับเพื่อเราครับ หาปูหาปลามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ครับ อย่างจับ เลย น้ำมันเลยพี่น้อง มันดีครับ ที่จริงหัวปลานี่เขาต้มน้ำแกงนะพี่น้องด้วยบ้านเนี่ย เขาไปต้มน้ำแกงจนเปื่อยเลยครับผม จนมันร่อนออกจากกันเลย เปิดด้วยมือเหมือนเดิมแล้ว นั่นหัวปลาสลามหน่อย แซ่บครับ ไม่ได้กินแบบนี้ดูละ จ้าเนี่ยครับผมข้าแค่หัวปลา ใส่ใบมะกรูด ข่าตะไคร้น้ำพี่น้อง ใส่หลายๆมันก็บะขาวครับ ครับ ตานะ ตาปลา กินได้ไหม ใหญ่เกิน เหนื่อยครับ จุลงไป ยังเล็มยังแซ่บแล้วพี่น้องหัวปลา มื้อนี้มาเล็มหัวปลาให้พี่น้องมึง โอเคครับผม จบคลิปไว้เท่านี้ครับ กินไปไม่ได้กระดูกเอาไว้เล็มหลังกล้องครับผม พอมากินหนาเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ